อันอัน
ฝ่ายแม่ครัวพี่น้อง
น้ำตาลสดแม่
เฮ็ดแนวกิน
บ่เอามาไว้ร้อนเรื่องกระเพาะ โอ้ยจะใส่ ใส่
อยู่หลังเบียร์ทิ้ง
ตำบักฮุงบ่ ตำคือฟาน
แม่แม่ตำ
เอานี่ไปไว้ห้องอะไร
อะไรไม่ใช่ของแม่จะไปไว้ห้องแม่ทำไมของของน้ำตาล
เอา
ก็ตำต้องมัน
ของของติวเตอร์
เออเดี๋ยวแม่สิ
โอแมนนี่แมนลักกระเป๋าอันนี้ไหม
อันนี้ไม่ใช่ของแม่
ตำมันหวาน
โอ้อยากไปไหว้กับไปไหว้รถน้ำเอ้ย
เออ เขาสิอยู่นำแหมก็ยังเข้าใจอยู่ เออ อันนี้ก็ไม่ใช่ของแม่ ไม่ใช่ของแม่อยู่ข้อยยังเข้าใจอยู่ว่าอีหยัง
เอาเห็นน้ำมันตาลสดแม่บ่
บ่เห็นหรอก
ย่าจะมาตามชนแม่ไปอะไร
เอา เอา
ไปดูให้ลูกไปดูลูกมาเลย
ไอ้
พี่ติ๋วเลยเขาปวดแต่ว่า
พี่ติ๋ว
พี่ติ๋วเรื่องประชาตาก่อนพี่ติ๋วขึ้นเลยแค่
เบย
พี่ติ๋วขึ้นเลยแต่ว่า
พี่โมให้มาอยู่แม่เพิ่นว่ามันงาน
ได้
ติวเตอร์อันยืนขึ้นลูกว่ายืนขึ้นยืนขึ้นดิ
กระเป๋าตา
เดี๋ยวแม่จะเอากระเป๋ามาให้
เรื่องของอยากติดเตอร์แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่
แมนแมน
โอ้ยมันสิลงได้คนติดเตอร์ท่านนี่
บอมีมี
โอ้ยนี่เลยลง
ก่อนนี่เร็ว
ได้นี่ไป
เบียร์ไปแช่น้ำแข็ง
ห้ามไปมุดยกขา
จังหวัดมาอยู่ลง
แซ่ลูก
ได้
ไอรินหนูไม่ลงเลยไอริน
เอาย่ายย่ายมาถอดห่วงยางออกให้น้องก่อนเนี่ย
พี่พี่เอ็กซ์บอกว่าให้ถอดห่วงยางออกก่อน ห่วงยางอยู่ตรงไหน
แล้วมันจะจม
ห่วงยางอยู่ตรงไหน เออมันจมอยู่แล้วแหละ ถอดกางเกงออกเร็วๆเดี๋ยวเหยียบตีนย่ายโอ้ย เอามา
ว่านี่ล่ะแก๊สเอา
เดี๋ยวต้องรอห่วงยางก่อนนะยังไม่เป่าเลย
โอ้ยลงเร็วเถอะเนาะ
นี่หนาที่มาป้าหลานหลีหน้าโมเมน ต้องใส่หมวกนะไม่ใส่หมวกมันจะเป็นหวัดนะ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นลูกไส้เอิ้นไม่ได้
ใส่หลัก
อ่า
เก้าอี้เก้าอี้
อยากไปลง
มันนี่ว่าเก้าอี้ที่ตามมา